สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผม Junqko ก็มีเกมใหม่มาแนะนำครับชื่อว่าเกม Alpapia Kingdoms นั่นเองนะครับซึ่งเกมนี้นะครับอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายของการทดสอบแล้วนะครับก็อยากจะให้เพื่อนๆมาลองกันนะเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมแนวบอร์ดเกมนะครับแล้วที่สำคัญครับเล่นฟรีด้วยแล้ว Play to Earn ด้วยนะครับเราสามารถหาเงินจากเกมนี้ได้ครับถ้าสนใจนะครับกดไลค์กด Subscribe และไปลุยกันครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับผมก็พาเพื่อนนะครับมาอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ของ Alpapia Kingdoms เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะฮะ เราก็จะต้องมาดูข้อมูลก่อน แล้วก็รวมถึงข้อมูลการติดตามข่าวสารนะครับ ว่าเราสามารถติดตามข่าวสารที่ไหนได้บ้างนั่นเองครับอ่ะมาเริ่มที่ Facebook ก่อนเลยนะครับเพจ Alpapia Kingdom Thailand นะครับผมตรงนี้เพื่อนๆสามารถที่จะมากดติดตามเพจนี้เอาไว้ได้เลยนะครับ เพราะว่าเพจนี้เนี่ยก็จะอัปเดตข่าวสารใหม่ๆของเกมนี้นะครับ รวมถึงกิจกรรมต่างๆนะครับ อย่างช่วงทดสอบเนี่ยก็จะมีกิจกรรมแบบว่าเฮ้ยให้เราไต่ rank กันไป หรือว่ามีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะฮะกิจกรรมวาเลนไทน์กิจกรรม Love and Thunder อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีเยอะมากแล้วก็มีการแจกเงินรางวัลด้วยนะครับก็ไม่อยากให้พลาดกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่หน้าเว็บไซต์ของเขากันนะครับสำหรับ Alpapia Kingdom นะครับก็จะมีนี่ครับเรื่องของ Kingdom Adventure Friend ต่างๆนะครับก็คือมีแบบโหมดเล่นกับเพื่อนได้โหมดตะลุยด่านอะไรอย่างเงี้ยนะครับลง rank ต่างๆได้นะครับแล้วก็นี่ครับจะมีฮีโร่ให้เราเลือกด้วยนะครับซึ่งฮีโร่แต่ละตัวก็น่ารักมากนะครับอย่างอันนี้ก็จะเป็นพี่เสือนะครับอันนี้จะเป็นน้องนกนะครับอันนี้ก็จะเป็นน้องกวางนะฮะนี่ก็จะเป็นแมวนะครับชื่อกัสนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นฮอลลี่นะครับกระต่ายนะครับแล้วก็มีหมีถือโล่นะครับมีนี่ครับเป็นจูเนียร์นะครับเป็นแมวน้อยเหมือน assassin นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นน้องลินดานะครับถือไม้กวาดนั่นเองนะอันนี้ก็แต่ละตัวเนี่ยเขาก็จะมีแบบหลาย character ด้วยนะบางตัวก็จะมีแบบสีส้มสีดำสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมนอกจากนี้นะครับผมก็จะมีโหมดต่างๆให้เราเล่นด้วยนะครับ free mode ก็คือเราสามารถเล่นได้ฟรีๆนะครับโดยที่เราไม่เสียอะไรเลยเข้าไปเล่นได้นะครับแล้วก็จะมีแบบ rank หนึ่งนะครับ rank หนึ่งเนี่ยก็คือเราจะต้องจ่ายค่าเงินในเกมนะครับเพื่อเข้าไปเล่นในด่าน rank หนึ่งนะครับแล้วก็ไต่เต้าขึ้นไปเรื่อยๆ rank 2 rank 3 rank 4 rank 5ไปเรื่อยๆครับอันนี้ก็อารมณ์เหมือนเป็นด่านอ่ะยิ่งด่านยากขึ้นก็จะมีลูกเล่นที่มากขึ้นนะครับแล้วก็สนุกยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็นแบบอันนี้ก็เป็นเหมือนการเริ่มต้นเนาะก็จะมีการสุ่มอะไรต่างๆตรงนี้นะครับสามารถมาอ่านรายละเอียดในหน้านี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันหน่อยนะครับว่าในเกมเนี่ยเป็นยังไงนะครับนี่ครับ ในเกมนะครับก็คือจะมีหน้าต่างประมาณนี้เลยนะก่อนอื่นนะครับก่อนตอนแรกเลยที่เพื่อนๆเข้ามาเนาะมันจะต้องสมัคร ID ก่อนนะครับเพื่อนๆก็สมัคร ID ให้เรียบร้อยสมัครง่ายมากนะครับพอสมัครเสร็จแล้วก็จะได้หน้าต่างตัวนี้มานะครับเดี๋ยวขอเปิดเสียงสักนิดนึงนะฮะ อ่ะโอเคครับอ่ะหน้าต่างนี้นะครับอันดับแรกดูที่ซ้ายบนก่อนเลยนะครับก็จะมีชื่อตัวเรานะครับแล้วก็กดจิ้มมาได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีข้อมูลของตัวเรานะครับผมว่าเฮ้ย เล่น free mode ไปแล้วกี่ครั้งเล่น rank 1ไปกี่ครั้ง rank 2ไปกี่ครั้ง3 4 5ไปกี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดประวัติการเล่นต่างๆตรงนี้นะครับตรงนี้ เราสามารถมาเลือกตัวละครได้เลยนะครับเราอยากเป็นตัวไหนนะครับเราก็แค่เลือกนะครับเลือกสีที่ต้องการได้เลยนะครับผมประมาณนี้นี่อย่างตัวนี้น่ารักนะสีชมพูนะครับเราก็ setting เป็นตัวนี้ได้เลยครับ นี่เห็นไหมผมก็กลายเป็นตัวนี้ละนะครับนอกจากนี้นะครับในเกมนี้ก็จะยังมีในส่วนของร้านค้าด้วยนะครับใครที่แบบว่าเฮ้ยอยากได้ทองนะครับหรืออยากได้เพชรนะครับเราก็สามารถที่จะมาเปย์กันได้นะครับหรืออยากได้ skin นะครับก็เปย์ได้นะครับนี่ครับบัตร VIP ครับ บัตร VIP เนี่ยค่อนข้างสำคัญมากครับนะถ้าเกิดเป็นแบบ1วันเนี่ยคุณใช้ทองในเกมเนี่ยสามารถซื้อได้เลยนะครับถ้าเป็น7วัน15วัน30วันคุณจะต้องใช้เป็นตัวเพชรในการซื้อนั่นเองนะอันนี้ผมลองกดแบบ1วันมาครับสิทธิพิเศษก็จะมากมายนะครับคือเราสามารถสร้างห้องเล่นกับเพื่อนได้จอยห้องของเพื่อนได้นะครับแล้วก็เล่นได้มากขึ้นในโหมดฟรีนะครับ9เกมต่อวันนะครับแล้วก็รับรางวัลรายวันมากขึ้นนะแต่ละบัตร VIP เนี่ยก็จะมีสิทธิพิเศษที่มากขึ้นแล้วก็แตกต่างกันไปนะครับอันนี้เพื่อนๆก็ลองมาอ่าน detail ของบัตร VIP ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเมนูในการแลกโค้ดนะครับก็คือเดี๋ยวถ้าเกิดเปิดจริงแล้วเกมมีการแจกโค้ดหรือว่าไปล่ารางวัลล่าโค้ดมาได้ก็เอามาใส่ในหน้านี้ได้นะครับอ่ะต่อมานะครับก็จะมี quest ต่างๆให้เราทำด้วยนะครับเวลาเราเล่นไปแต่ละด่านเนี่ยมันก็จะมี monster ที่แตกต่างกันเนาะถ้าเกิดว่าเรากำจัด monster ได้เราก็จะได้ quest เราก็จะได้ของกันไปนะครับมี quest รายวันมีกิจกรรมให้เราเล่นนะครับเนี่ยกำจัด Orc Lord ให้ได้นะแต่ว่าอันนี้ระยะเวลาน่าจะผิดนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ จะมีในส่วนของ ranking ให้ดูด้วยนะครับถ้าสังเกตดูดีๆฮะคนไทยของเราอันดับ3นะครับตอนนี้กำลังแข่งกันอยู่นะคะแนนก็เรียกได้ว่าสูสีกันมากเล่นกันทั้งวันเลยฮะนะอันนี้ของผมเนี่ยเพิ่งเล่นไปนิดเดียวอันดับอยู่ประมาณ 1,200 นะครับก็เดี๋ยวต้องไปขยันเล่นหน่อยเนี่ยคนไทยเล่นเยอะนะครับคนไทยเล่นเยอะมากอันนี้แค่ช่วงทดสอบนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของกล่องจดหมายอันนี้ก็เวลาเขามีอัปเดตหรือว่ามีไอเทมต่างๆแจกให้ก็น่าจะมาผ่านทางจดหมายตรงนี้แหละนะครับผม แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็น VIP Pass นะตรงคำว่าฟรีเนี่ยอันนี้ก็คือว่าเป็นตั๋วในการเล่นฟรีนะครับ9อันเนาะเพราะว่าผมเป็น VIP แล้วนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของประวัติด้วยนะครับประวัตินี่จะมีบอกครับผมว่าเราเล่นอะไรไปเท่าไหร่แล้วเราแพ้เราชนะเราได้ที่เท่าไหร่นะครับมีบอกหมด ยันวันที่เวลาที่เราเล่นด้วยนะครับผมก็จะมีตรงนี้อธิบายไว้ชัดเจนนะครับมีคู่มือเกมด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่จริงๆนะครับอยากจะมาลองอ่านก็มีบอกนะครับตั้งแต่การดาวน์โหลดติดตั้งเลยนะวิธีการเล่นต่างๆการสมัครต่างๆมีนะครับเกม Information อันนี้ดูกันนิดนึงนะครับอันนี้ก็คือฮีโร่ที่เราดูไปตอนแรกเนาะก็จะมีทั้งหมด8ตัวด้วยกันนะครับให้เราเลือกใช้นะครับมี monster นะครับ monster เนี่ยจะแบ่งออกเป็น3ระดับนะครับก็คือ monster ทั่วไปนะครับจะมีหัวใจแค่ดวงเดียวครับก็คือถ้าเราตีทีเดียวปุ๊บถ้าเราตีมันตายนะมันก็จะตายเลยนะครับ แล้วก็ Elite Monster นะครับก็จะมี หลอดเลือดอยู่ที่ประมาณ 3-5 หลอดนะครับแล้วก็ Boss Monster ครับก็จะเป็นบอสตัวใหญ่สุดใน map ก็จะมีหลอดเลือดอยู่ที่ 5-7 นะครับผม5-7 หลอดนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็น detail ของ monster ต่างๆนะครับ ดีไซน์ของ monster เนี่ยผมมองว่าก็ค่อนข้างน่ารักนะแล้วก็คือแต่ละ map เนี่ยมันก็จะมี monster ที่แบบเป็นสปีชีส์เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ภายในเกมเนี่ยก็จะมี item ต่างๆเอาไว้ buff ตัวเราหรือว่าป่วนเพื่อนๆที่เล่นอยู่ด้วยกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูด้วยนะครับแล้วก็จะมีโหมดต่างๆนะครับมี Adventure Mode ก็คือเป็นโหมดที่เราสามารถกดลง rank ไปเจอกับคนอื่นๆได้กับโหมดล็อบบี้ที่เราสามารถตั้งห้องนะครับแล้วก็ชวนเพื่อนใส่โค้ดเราเข้ามาแล้วก็มาเล่นด้วยกันได้นะครับ แล้วก็ด่านครับด่านก็จะมีให้เล่นถึง6ด่านเลยทีเดียวนะครับแต่ละด่านก็จะเจอ monster ที่เป็นคนละแบบกันด้วยนะอันนี้ก็น่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็ล็อบบี้อันนี้ก็จะเป็นการแบบสร้างห้องเล่นกับเพื่อนได้นะครับอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ The Lobby คืออะไรครับ The Lobby ก็คือโหมดที่เราสามารถสร้างห้องเล่นกับเพื่อนได้นะครับเราสามารถเลือก map ได้ตามใจเราเลยนะครับเลือกระดับความยากได้นะครับตั้งรหัสผ่านก็ได้นะครับแล้วก็สร้างห้องเล่นกับเพื่อนซึ่งโหมดนี้นะครับเราจะต้องมี VIP เนาะในการเล่นนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคครับแต่ว่าถ้าเราเล่นแบบโซโล่คนเดียวนะครับเรากดที่โหมดการผจญภัยได้เลยนะครับในโหมดการผจญภัยเนี่ยครับผมก็ตอนแรกที่เปิดมาก็จะเป็น free play ก่อนนะครับ free play เนี่ยเวลาเราจะเข้าเล่นเนี่ยก็คือเราใช้จ่ายตั๋วฟรีนะครับถ้าเป็น VIP เนี่ยมันจะมีทั้งหมด9ใบก็คือเล่นได้วันละ9รอบนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามาเล่นที่ rank 1ครับ การเข้าเล่นแต่ละรอบเราจะต้องจ่ายทองเนี่ยครับ100ทองนะครับ แล้วก็ถ้าเราแบบว่าชนะได้เราก็จะได้ของรางวัลตรงนี้ไปเป็นเพชรนั่นเองนะครับซึ่งไอ้เพชรเนี่ยแหละที่มันจะเป็นตัวที่ earn ได้อะเข้าใจปะมันคือเป็นสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ย ได้รับเงินจริงๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอเปิดจริงแล้วดู rate กันอีกทีนึงว่ามันจะเท่าไหร่นะกี่เพชรได้กี่บาทอะไรอย่างนี้ว่ากันไปนะครับแล้วก็ แต่ละสนามเนี่ยก็จะมีกฎกติกานะครับผมอันแรกคืออะไรครับ12รอบก็คือเราจะเล่นทอยลูกเต๋ากัน12รอบนั่นเองนะครับแล้วก็7วิคืออะไรครับ7วิก็คือเวลาถึงตาเราปุ๊บเราทอยลูกเต๋าเสร็จปุ๊บเขาจะมีเวลาให้เราตัดสินใจในการเดินนะครับ7วินาทีนะครับและอันนี้ก็คือจะเป็นเหรียญในการเริ่มต้นก็จะมี100เหรียญนั่นเองนะครับ แต่ละด่านเนี่ยก็ยิ่งสูงขึ้นนะครับการเข้าเล่นก็จะยิ่งแพงขึ้นครับแต่แน่นอนครับ ด่านมันก็จะตึงขึ้นครับ14รอบ10วิ500แล้วของรางวัลก็ตึงขึ้นนะครับแรง3ครับ18รอบ10วิ 1,000 แล้วก็ของรางวัลก็โหดขึ้นไปเรื่อยๆค่าใช้จ่ายในการเข้าเล่นก็จะโหดขึ้นอีกนะครับไม่อยากคิดถึงแรง4แรง5นะครับก็น่าจะเล่นกันแบบยาวๆเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นโหมดที่เป็นชื่อว่า Adventure นะครับซึ่งมาให้เราลองเล่นละนะครับแล้วก็ในอนาคตเห็นไหมครับด้านล่างก็จะมีทั้ง Solo Mode PVP Mode Team Mode นะครับตามมาให้เราเล่นอีกในอนาคตนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาลองเล่น free mode กันนะครับกดเริ่มเกมเลยนะครับเมื่อเรากดเริ่มเกมแล้วนะครับเกมก็จะทำการค้นหาผู้เล่นที่เล่นโหมดเดียวกับเรานะครับจับคู่นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรารอจับคู่กันสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเกมจริงๆเนี่ยจะเป็นยังไงครับผมเอาละครับตอนนี้เราเจอผู้เล่นแล้วนะครับผมเรียกได้ว่ามากันแบบจัดเต็มครับและผมได้เล่นเป็นคนที่2ครับ โอเคฮะอันนี้ก็จะเป็น interface ตอนเล่นจริงๆแล้วนะครับด้านซ้ายบนก็จะมีเรื่องของ turn นะครับอันนี้ก็เป็นแบบ free mode ก็จะเล่นจบไวหน่อย7 turn จบนะครับอันนี้เพื่อนเดินมาแล้วครับโอ้โหมาถึงได้2มงกุฎครับใครที่มีมงกุฎเยอะที่สุดนะครับก็จะเป็นฝ่ายชนะไปนะครับหรือว่าถ้าใครหัวใจหมดก่อนก็จบนะครับ ผมทอยมาได้นะครับ เดินไปเก็บของก่อนแล้วกันนะครับเดินไปเก็บของปั๊บ ได้ไฟมาครับไฟนี่ก็จะเป็นการลด defense ของเป้าหมายนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับเห็นด้านล่างผมนี่ไหมที่มันมีเลข2 3 5เนี่ยก็คือเมื่อกี้ที่เราทอยครับ2เนี่ยคืออะไรครับ2เนี่ยคือระยะที่เราจะเดินได้ครับผมทอยได้เลข2นะครับส่วน3คืออะไรครับอุ้ยผมโดนตีครับ โอ้โหผมแพ้ครับหัวใจเสียไป1ดวงถ้าครบ3ดวงเมื่อไหร่คือแพ้เลยนะครับ3คืออะไรครับ3คือพลังโจมตีถ้าเราทอยเลข3ตัวสีแดงได้เนี่ยคือพลังโจมตีของเราส่วนสีฟ้าเนี่ยคือพลังป้องกันครับก็คือเราจะทอย3เลขก็คือเดินโจมตีป้องกันนั่นเองนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อเลยนะครับเมื่อกี้ผมโดนผู้เล่นคนที่3เนี่ยตีผมไปนะครับเพราะว่า Attack เขามากกว่า Defense ผมนั่นเองนะครับวนกลับมาที่ผู้เล่นคนแรกครับ เขากดใช้ไอเทมป้องกันนะครับผมแล้วเขาก็เดินไปเก็บของครับได้มงกุฎมาอีก1เป็น3ครับขึ้นนำไปเลยนะครับตอนนี้ขึ้นนำไปนะครับแล้วก็มีรูปโล่อยู่ด้วยแปลว่าเขาป้องกันอยู่โอเคครับผมได้โจมตีแค่1ครับแต่เดินได้3 9ครับ ผมจะขอ capture ก่อนแล้วกันนะฮะอันนี้จะเป็นการยึดพื้นที่ครับ การยึดพื้นที่บ้านเราตรงนี้นะครับเราก็จะได้เป็นเจ้าของปราสาทแล้วก็ได้1มงกุฎครับ แล้วเวลาเราอยู่ในปราสาทเราเนี่ยเราจะปลอดภัยครับเราจะปลอดภัยจากการโจมตีจากผู้เล่นแต่ถ้าโดนฟ้าผ่าก็ไม่เกี่ยวนะ อันนี้ผู้เล่น3ครับทำการตี monster ไปครับชนะเนาะก็ได้ตัว2มงกุฎมานะครับผม โอเคฮะตอนนี้ Junqko อยู่อันดับ3นะครับ เอาละมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆสามารถเปิดแผนที่ดูได้นะ เปิดแผนที่ดูได้นะครับ คนนี้เลือกที่จะมาตี Elite Monster ครับ แสดงว่าเขามั่นใจครับว่า damage เขาเยอะนี่ไงฮะนี่เห็นไหมได้3มงกุฎเลยครับขึ้นมาเป็นอันดับ2เลยนะครับส่วนผมตกไปอยู่ที่โหลครับตอนนี้ลำบากแล้วครับและตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆมีเพชรใช่ไหมเพื่อนๆสามารถที่จะมาซื้อ item ในการฟื้นฟูเลือดก็ได้สร้างเกราะก็ได้หรือ buff โจมตีหรือป่วนศัตรูก็ได้ครับ เพชรมันก็จะใช้ตรงนี้แหละเมื่อกี้ครับไอผู้เล่นคนแรกได้ฟ้าผ่าเนาะแล้วก็ฟ้าผ่ามาโดนผู้เล่นคนที่3ครับมันจะเป็นการสุ่มนะ โจมตีโอ้โจมตี1อีกแล้วครับ ผมสายปลอดภัยแล้วกันผมจะ capture นะครับ เดินเก็บบ้านก่อนครับนี่สร้างฐานก่อนนะ ผมจะเน้นสร้างฐานไปเลยนะครับ ตอนนี้มาแล้วครับเน้นปลอดภัยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่แนวทางการเล่นแต่ละคนนะบางคนอาจจะเลือกที่จะเข้าไปโจมตี monster ก่อนบางคนอาจจะเลือกที่จะไปเก็บของก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ผมเลือกที่จะเก็บเสาก่อน คนนี้เข้าไปตี monster ครับ monster ป้องกัน6ครับโจมตีสวนกลับไปบล็อกเหมือนกันครับเสมอกันเสมอกันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับประมาณนี้ ผู้เล่นคนที่4ครับจะทำยังไงครับ ตอนนี้อันดับ2แล้วคนนี้ เพิ่ม buff ป้องกันครับ แล้วก็เดินถอยหลังมากดฟ้าผ่าไปครับไอ้ฟ้าผ่าเนี่ยมันจะสุ่มนะบอกก่อนนะครับ เรียบร้อยฮะ ตอนนี้ครับผู้เล่นคนที่3ครับเหลือหัวใจเพียงแค่ดวงเดียวครับถ้าโดนอีกทีนึงคือตายเลยนะครับคือตายเลยออกเลยนะครับ ฟ้าผ่าอีกรอบนึงเอ้า <laughs> สวยมากครับผู้เล่นคนที่3โดนฟ้าผ่าติดกันจนตายไปเลยครับ นะ แล้วก็มงกุฎทั้งหมดตกไปเป็นของผู้เล่นคนแรกที่ last shot ได้นั่นเองนะครับตอนนี้เขาขึ้นนำเป็นที่1เรียบร้อยนะ สบายใจละมีคนตาย1คนอย่างน้อยเราก็ไม่บ๊วยนะครับ ไป damage เราได้3ครับโอ้โห เราจะเก็บเสาดีไหมเนี่ยมันเกมไวนะผมว่าเราเดินไป เก็บของหน่อยแล้วกันนะมันเกมไวนิดนึงครับเก็บของมาได้อะไรครับ ได้อะไรเอ่ยได้พายุครับเป็นการลดมงกุฎของผู้เล่นที่โดนครับนี่ฮะจาก3เหลือ1ครับโอเคเราที่2แล้วฮะตอนนี้ เราที่2แล้วคือเกมมันจะใช้ดวงด้วยแล้วก็ใช้แบบ เทคนิคการวางแผนของเราด้วยนะคือมันจะใช้2อย่างนี้รวมกันครับอันนี้ไม่เป็นไรครับแค่ลด def เราเฉยๆนะครับลด defense เราเฉยๆนะ สบายสบายครับเดี๋ยวตาหน้าเราก็ทอยใหม่ละ player 1ตอนนี้นำมาเลยเขามีโล่กันหมดเลย2คนเนี้ย ผมไม่กล้าไปยุ่งกับเขานะ โอ้เขาลด def ผมอีกแล้ว ตอนนี้ defense ผมไม่เหลือแล้วครับนะโดนตีนี่โดนตีง่ายแน่นอนครับแล้วเขาโอ้พายุใส่ผมครับ ซวยแล้วครับมงกุฎผมเหลือเท่าไหร่ครับเหลือ1ครับ โอ้โห ตัวนี้มันได้แล้วที่1มันแบบ ไอ้นี่ละ Attack 5 ครับ ไม่มีทางเลือกครับป้องกัน 5 เลือกโจมตี Elite แล้วกันครับ โจมตี Elite สวยครับป้องกันแค่1เรียบร้อยฮะผมได้มา3ขึ้นเป็น4ครับตอนนี้อันดับ2แล้วฮะ มีโอกาสแซงได้อยู่ครับตอนนี้5 turn แล้วนะฮะ ผู้เล่นคนที่4ทำยังไงครับ เขาจะเลือกที่จะตีมอนครับโอ้ตีเข้าด้วย เขาได้อีก2มงครับเป็น3ครับตามมาติดๆแล้วนะครับคนนี้ ตอนนี้ที่1มันนำโด่งว่าทุกคน เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะครับ พี่หมีทำไงครับพี่หมีเพิ่มป้องกันน่าจะเข้าไป ตี monster ตัวเล็กครับ โบ๊ะเข้าไปแต่ป้องกัน6ครับโดนตีสวนบล็อกไปบล็อกมาเสมอกันนะครับก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับไม่ได้แต้มไม่ได้อะไรนะครับ หัวใจก็ไม่เสียนะ เดี๋ยวดูก่อนครับว่าเราจะได้โจมตีแค่3ครับเดินได้แค่1งั้นเราเลือกเก็บของละกันนะครับเก็บของพายุสวย สวยครับ ทำให้เขาลดมงกุฎ เหลือ5อู้ลดได้แค่1ครับ ลดได้แค่1ครับตอนนี้สูสีมากนะครับ3 4 5นะครับถ้าเขาตีผมเนี่ยผมมีโอกาสแตกแต่เขาเลือกที่จะถอยไปตี Elite Monster ครับเพื่อจะขึ้นนำอุ้ยเขาตีได้ครับ เขาขึ้นนำครับเขาได้4มงกุฎครับนี่เห็นไหมฮะว่ามันสูสีมากแล้วตอนนี้ผมกลายเป็นที่3แล้วนะครับผู้เล่นคนแรกครับเหลือนี่รอบสุดท้ายแล้วนะ รอบสุดท้ายแล้วต้องพลิกเกมให้ได้นะครับจังหวะนี้ เขาเลือกที่จะมาตีผมครับ โอ้โห แล้วเลือดผมลดนะฮะผมจะตายแต่ว่ามันไม่เสียมงกุฎนะมันไม่เสียมงกุฎผมต้องอย่างน้อยต้องที่2พวกวะ โจมตี4 3เสี่ยงเลยแล้วกันไหนๆก็ไม่มีทางเลือกละตีเลย ป้องกันเท่าไหร่4เท่ากันโอ้โหเดฟ4โอ้โหผมตาย แต่มันไม่มีทางเลือกแล้วนะครับผมก็จบที่3นะครับประมาณนี้ฮะ นะก็จะเหลือ2คนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อว่าเบอร์1กับเบอร์4แต่ไม่น่าจะได้ลุ้นนานแล้วเพราะว่ามันจบแล้ว7 turn แล้วนะครับ เบอร์4เนี่ย กดลดเกาะไปครับเรียบร้อยฮะตอนนี้มันเหลือแค่1-1แล้วไงมันก็โดนเป้าหมายเดียวชัวร์ๆอยู่แล้วครับ ทอยลูกเต๋ามาครับ capture เสาครับเพราะว่าเสานี้ผมตายไปแล้วมันก็จะกลายเป็นบ้านว่างแล้วเขาก็ได้ไปครับ ผู้เล่นคนที่4เป็นฝ่ายชนะไปครับโอ้โหยินดีด้วยนะครับผมก็จะเล่นประมาณนี้อันนี้คือด่านแบบง่ายสุด basic สุดนะที่ผมลองเล่นให้นะครับนะก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับมันก็ต้องใช้การวางแผนการคิด strategy ของเรานะครับรวมถึงดวงต้องดีด้วยนะครับ <laughs> ดวงต้องดีด้วยนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีเพชรอ่ะแล้วใช้เพชรให้เป็นประโยชน์อ่ะมันก็จะได้เปรียบกว่าเพราะว่ามันก็จะมี item ต่างๆให้เราเลือกซื้อเลือกใช้ได้นั่นเองนะครับอย่างอันนี้ผมก็ลองเล่นให้ดูจบเป็นที่3ไปนะครับไม่น่าไป ตีเลยถ้าเมื่อกี้ตีแล้วตายนะผมอาจจะขึ้นมาแซงเป็นที่2ได้นะครับผมประมาณนี้นะซึ่งอันนี้ก็เป็นแค่ระดับแบบ free play นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเล่นแบบตึงๆนะผมลองเล่นให้ดูใน stream ไปแล้วนะครับก็สามารถไปลองเล่น rank 1ไต่ขึ้นไปได้เพชรปั๊บเอาเพชรไปใช้ไต่ขึ้นไปเป็น rank 2 rank 3นะครับยิ่งไปเล่นด่านสูงๆเนี่ยการเดิมพันก็จะยิ่งสูงก็จะยิ่งสนุกนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นเกม Alpapia Kingdom นั่นเองนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้แล้วลองเล่นได้เลยนะครับก็เกมไวนะเกมไวแล้วก็เล่นง่ายมากเล่นบนเว็บไซต์ได้เลยไม่จำเป็นจะต้องแบบไปดาวน์โหลดอะไรนะครับขอแค่สมัคร ID เข้ามาเล่นได้เลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวอย่าลืมไปติดตามข่าวสารที่หน้าเพจของเขาด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีการบอกเรื่องวันเปิดตัวหรือกิจกรรมอะไรต่างๆตรงนั้นนะครับก็อยากให้ไปติดตามกันนะครับก็คลิปนี้ก็ฝากกันเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับเกม Alpapia Kingdoms นั่นเองนะครับใครสนใจนะครับไปเล่นกันได้ครับยังไงฝากเพื่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ